สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่โอกับช่อง Kanda Mashare อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีนะคะ การยกเลิกนะคะของระบบ Thailand Pass นะคะสำหรับคนไทยนะคะที่จะเข้าประเทศไทยนะคะก็เดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลดีๆนะคะพี่โอก็ อยากจะฝากนะคะเพื่อนๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดเป็นกำลังใจในช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะค่ะไปฟังกันนะคะว่าวันนี้นะคะพี่โอจะมีข่าวอะไรนะคะเกี่ยวกับ Thailand Pass ค่ะก็นะคะตอนนี้นะคะด่วนมีการยกเลิกระบบ Thailand Pass นะคะเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่นะคะหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะก็คือจากช่วงนะคะที่เราได้ติดตามข่าวของสวคนะคะ แล้วนะคะมีผลประชุมออกมานะคะว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะคนไทยนะคะที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องนะคะเข้าประเทศไทยคนที่เป็นคนไทยที่จะเข้าประเทศไทยนั้น นะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใน Thailand Pass แล้วนะคะเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ มีสองกรณีนะคะในกรณีที่คนไทยที่ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะหรือไม่มีวัคซีนเนี่ยก็สามารถเข้าประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ เดี๋ยวไปฟังกรณีคนไทยที่ไม่มีวัคซีนนะคะสามารถเข้าประเทศไทยได้อย่างไรนะคะก็คือก็สามารถตรวจโควิดนะคะแบบเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะจากประเทศต้นทางนะคะ ก่อนที่จะเข้าประเทศไทยนะคะและพอมาถึงสนามบินนะคะก็เข้าไปที่ ยื่นเอกสารตรวจโควิดแบบเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะที่ด่านควบคุมโรคที่สนามบินนะคะของประเทศไทยนั่นเองค่ะ และ ในกรณีที่ไม่ได้ตรวจมาถามว่าขึ้นเครื่องได้ไหมนะคะก็ขึ้นเครื่องได้ปกตินะคะ ก็สามารถมาตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินที่ประเทศไทยได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีที่ไม่ได้ ตรวจโควิดแบบเจ็ดสิบสองชั่วโมงจากประเทศต้นทางนะคะ และในกรณีของคนที่ ฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็แบบเดียวกันเลยนะคะก็คือสามารถเข้ามาตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินณวันที่เรามาถึงประเทศไทยได้ค่ะและในส่วนของต่างชาตินะคะเรามาฟังของตัวส่วนต่างชาติก็คือ ถามว่าต่างชาติยังต้องใช้ระบบ Thailand Pass อยู่นะคะแต่ว่านะคะ จะไม่ต้องรอนานเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนก็คือจะต้องมีการจองโรงแรมกักตัวใช่ไหมคะ ได้เอกสารการจองโรงแรมเรียบร้อยแล้วเราถึงสามารถกรอกในส่วนของ Thailand Pass ได้นะคะ อันนั้นไม่ต้องนะคะ ต่างชาติที่ต้องการเข้าประเทศไทยทั้งที่คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนและมีวัคซีนแล้วนะคะ กรณีที่คนที่ ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ กรอก Thailand Pass นะคะ โดยที่ใช้เอกสารนะคะ วัคซีนของท่านนะคะ กรอกแล้วก็พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินนะคะ วันเดินทางค่ะ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็ไม่ต้องรอ คิว อาร์ code เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็กรอกเสร็จเรียบร้อยก็สามารถได้ คิว อาร์ code เลยนะคะ เพื่อและเวลาขึ้นเครื่องนะคะ จากประเทศต้นทางท่านก็สามารถจะตรวจโควิดมาก่อนแบบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ได้ หรือมาตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินของประเทศไทยก็ได้นะคะ หลังจากที่ท่านลงเครื่องแล้ว และกรณีคนต่างชาตินะคะ ที่จะเข้าประเทศไทยแบบนะคะ ไม่ได้ฉีดวัคซีนใดๆเลย ถามว่าเข้าประเทศไทยได้ไหม เข้าได้นะคะ เพียงแค่ท่านเข้าไปกรอกที่ Thailand Pass นะคะ โดยใช้เอกสารแค่สองอย่างนะคะ ก็คือ อ่า พาสปอร์ตของท่านนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อกี้ลืมแจ้งนะคะ แล้วก็ประกันโควิดนะคะ ท่านก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ มีหลายราคานะคะ สามสิบ วัน หกสิบ วันแล้วแต่ท่านนะคะ สามารถเลือกซื้อได้ เมื่อกี้ที่แจ้งว่าคนที่เข้าไปกรอก Thailand Pass ที่ของต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ต้องใช้เอกสาร ประกันโควิดเหมือนกันนะคะ ต้องซื้อประกันโควิดก่อนเข้าประเทศไทยด้วยนะค่ะ และคนที่เป็นต่างชาติที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ใช้เอกสารนะคะ เป็นพาสปอร์ตนะคะ ในการลงทะเบียน Thailand Pass แล้วก็ประกันโควิดนะคะ ที่ท่านซื้อมานะคะ หลังจากนั้นท่านก็ได้ในส่วนของ คิว อาร์ Code นะคะ พอท่านมาถึงประเทศไทยนะคะ ท่านจะตรวจโควิดมาก่อนจากประเทศต้นทางของท่านแบบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ได้ หรือท่านจะมาตรวจที่ประเทศไทยแบบ เอ ที เค ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเดือนหน้านะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย การเข้าประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ก็จะมีความง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีนะคะข่าว คืบหน้าอย่างไรนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวพี่โอนะคะ จากช่อง Kanda Mashare เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะท่านไหนนะคะมีข้อมูลดีๆนะ หรือข้อมูลการเข้าประเทศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปพี่โอได้นะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย